นะฮะ มิดารินะครับ ผักชีน้ำเกาหลีนะครับ ผักชีล้อมนะครับ นะฮะก็เตรียมตัวส่งให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับ ก็ดอกเขาจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ เขาอยู่ในตระกูลเฟนเนล ชาวเกาหลีนำมาใส่ในกิมจิสูตรลับพิเศษ แล้วก็ไปทำยำผักบอกตรงๆว่าหอมอร่อยมากนะครับ ใครที่ชอบกิมจิแล้ว หั่นตัวนี้ใส่ลงไป อร่อยครับอร่อยนะฮะโอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ มิดารินะครับ ชื่อภาษาเกาหลีว่ามิดารินะครับผักชีน้ำผักชีล้อมโอเคนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับเราก็แพ็คอย่างดีนะครับ แล้วก็ไปถึงก็ปลูกได้เลยนะครับ ที่ร่มลำไรแฉะๆนะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ นะฮะเราก็จะ <coughs> เด็ดเป็นกำๆแบบนี้นะครับ นะฮะจะไป ทำอะไรก็ได้นะครับ ต้มยำทำแกงเอาไปยำกับปลาหมึก อร่อยมากนะฮะใส่แกงอ่อมอะไรก็ได้นะฮะนี่ เย็บนี่ออกดอกแล้วนะเป็นแปลงขยายพันธุ์ของเรา นะโอเคนะครับ จะส่งให้ลูกค้าก็นี่มีรากทุกต้นนะครับ โอเคฮะ เตรียมจัดส่งนะครับ มิดาริผักชีน้ำเกาหลี นะฮะผักชีล้อม ผักชีน้ำเวียดนามนะครับ แล้วแต่จะเรียก สรรพคุณเป็นยาเย็นนะครับ ใช้ใส่กิมจิ สูตรลับเฉพาะของเกาหลีนะครับ หรือเอาไปยำใส่แกงอ่อมใส่อะไรทุกอย่างได้หมดนะฮะ ตัวนี้ เด็ดขาดมากนะครับ ไปปลูก วางพื้นดินแฉะๆนะครับ อากาศเย็นๆที่ร่มลำไร เดี๋ยวเขาจะเลื้อยเลยนะครับ โอเคนะฮะ อยู่ที่ไปรษณีย์ไทยนะครับ จัดส่งกิ่งพันธุ์ ขุดไหลนะฮะแบบขุดไหล ผักชีน้ำเวียดนาม ผักชีล้อมสายพันธุ์เวียดนามนะฮะพันธุ์ดอกขาวเวียดนามเฟนเนล นะกลิ่นหอมฉุนแบบคื่นช่ายนะฮะ คื่นช่ายผสมผักชีนะฮะ ตัวนี้เป็นยาเย็นนะครับ ใส่แกงอ่อมกินกับลาบปลา ใส่ยำต่างๆนะฮะตัวนี้ปลูกมาแล้ว1 ปีเนี่ยตัวเนี้ย ขุดไหลให้พร้อมเลยเนี่ยฮะรากเต็มๆเลย นะรากเต็มๆเลยนะโอเคนะครับฉะนั้นแล้ว ท่านได้ไปเนี่ยท่านก็ไปใส่ดินเลนๆนะครับ ที่ร่มลำไรลำไรหน่อยเดี๋ยวเขาจะเลื้อย เลื้อยเยอะเลยนะฮะ โอเคนะฮะสนใจติดต่อได้นะครับ 0833025674 ผักชีน้ำเวียดนามครับโอเคครับ